สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องมนมาแต่งหน้าทำผมนะคะ วันนี้แต่งหน้าพิเศษหน่อยนะคะ ที่แฮร์ไอดอลนะคะ ของแม่ฮ่องสอนนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนจากผีเป็นนางฟ้าก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนทรงผมเริ่มมาแล้วนะคะ
ทิ้งเลยลูก นี่เป็นปุ๋ยนะเนี่ยเคมี
เสร็จแล้วนะคะทุกคนการแต่งหน้าของเรานะคะ เมื่อกี้เป็นผีใช่ไหมคะทุกคนแต่ตอนนี้จะใกล้เป็นนางฟ้าแล้วนะ <laughs> ช่างมือเบามากนะคะทุกคน
มาทำไม
บางจนสลบไปเลยใช่ไหม
ใช้มือเบาจนจะหลับเลย
เคมีเหรอ
ช่างเขาแต่งหน้าดีมากนะคะ ร้านอยู่ทางปังล้อนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้องมนได้แต่งหน้าแบบเต็มยศอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนปกติไม่ค่อยจะแต่งนะคะ ทุกคน
ก็สวยอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะนี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะหนักๆตาหน่อยนะ <laughs> นี่เลยนะคะ ทุกคนวันนี้น้องมนก็ได้มาแต่งหน้าที่ร้านแฮไอดอลนะคะ อยู่ทางปางล้อนะคะ ทุกคน ช่างมือเบามากนะคะ แล้วก็ ใจเย็นนะคะ ทุกคนช่างแต่งสวยมากนะคะ ครั้งแรกกับการแต่งหน้าแบบ เต็มยศแล้วก็มาในสไตล์แบบไทยๆนะคะ ทุกคน รับแต่งหน้าทั้งงานแต่งแล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนราคาถูกมากนะคะ แล้วก็ ช่างใจดีนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ใครจะใช้บริการมาได้นะคะ อยู่ทางปังล้อนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ที่เห็นว่าเราไปแต่งหน้าอะไรจัดเต็มอะไรขนาดนี้นะคะ ทุกคนก็คือครั้งแรกที่น้องมนได้ใส่นะคะ ก็คือชุดไทยนะคะ ปกติก็จะใส่แค่ชุดละว้าเป็นแค่สาวดอยนะคะ จากสาวดอยให้เป็นมาแบบไทยแบบ ชุดไทยโบราณนะคะ ทุกคนพอดีน้องมนก็ชอบนี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือ ความภูมิใจนะคะที่ได้ใส่นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่ก็ภูมิใจที่ได้ใส่นะคะ ชุดไทยนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะไปลอยกระทงนะคะ จากนี้ก็ ไม่ว่าเรา จะพูดภาษาอะไรเป็นคนเผ่าไหนนะคะ ทุกคนแต่เราอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย เราก็ต้องรักความเป็นไทยอนุรักษ์ความเป็นไทยแล้วก็ชุดไทยแล้วก็ภาษาไทยเอาไว้เยอะๆนะคะ ทุกคนเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ใส่ชุดไทยมาลอยกระทงกันนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนระหว่างทางที่เราไปลอยกระทงนะคะ ทุกคนเราก็ได้เจอกับ ขบวนการทอดกฐินนะคะ ทุกคนอันนี้ของหมู่บ้านกรุงไม้สักนะคะ ทุกคนมีทั้งผ้าไตรแล้วก็มีหม้อ ถ้วยจานแล้วก็ช้อนอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคนเป็นเครื่องครัวที่จำเป็นต้องใช้นะคะ แล้วก็ต้นเงินนะคะ ทุกคนมีเยอะมากนะคะ อันนี้คือประเพณีของ ชาวไทยใหญ่นะคะ ทุกคนที่อยู่ใน บ้านกุไม้สักนะคะ ทุกคน เราได้ผ่านมาเจอพอดีเลยนะคะ ทุกคนได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นนะคะ
ก็ขึ้นไปบนศาลาได้นะครับ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะน้องมนก็มาร่วมงานวันลอยกระทงนะคะของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
มี เจ้าพระ บ้านท่าผงแดงเรานะครับ
ก็คือ
หลวงพี่
ท่าเรือท่าบ่งแดงนะคะทุกคนวันนี้
นะเราให้ศีลให้พรให้ท่านนะครับในวันนี้ถือว่าเป็นวันดี
มีคนมาวางขายของเยอะมากเลยนะคะมีทั้งลอยกระทงและของกินอะไรต่างๆนานานะคะทุกคน
นะครับ แล้วก็รับแจกพระด้วยนะครับรับแจกพระสมเด็จบางขุนพรหมด้วย
มีแค่ที่เดียวนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ
จาก
เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันนะคะ
หลวงพี่นะครับหลวงพี่วัดท่าผงแดงเราครับ ท่านทำ ไปลอยกระทงเสร็จนะครับมาบูชาพระทั้งสี่แล้วก็ขึ้นไปทำบุญที่บนศาลานะครับ รับพระสมเด็จได้เลยครับเอาไปคล้องคอ ไปไหนมาไหน ปลอดภัยนะครับพระสมเด็จบารมีวัฒนธรรมของประเทศไทยเราที่ทอดกฐินเป็นวันสุดท้ายในวันนี้
นี่เลยนะคะทุกคนมีลอยกระทงแบบกะลาด้วยนะคะทุกคน อันนี้เป็นงานประดิษฐ์นะคะ
เราได้ถวายจีวรพระพุทธเจ้าถวายจีวรพระก็ถือว่าได้บุญอันสูงส่งนะครับแล้วก็ได้บูชาธาตุทั้งสี่ธาตุเลปา
ทุกคน นี่เลยนะคะ ลอยกระทงสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน
ธาตุเลปาก็หมายถึงว่าธาตุทั้งสี่
ของ
ดินน้ำลมไฟนะครับ
นี่เลยนะคะ ทุกคน
ถ้าเราได้บูชาธาตุทั้งสี่จะทำให้เราอยู่ดีมีสุขนะครับ
สวยมากเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนตรงนี้มีบริการปล่อยปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์ก็จะไปปล่อยปลานะคะ แล้วก็ไปลอยกระทงกันนะคะ ทุกคน กระทงน่ารักมากเลยนะคะ มีปลาตัวเล็กๆนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องมนต์พาชมนะคะว่าแต่ละร้านขายอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะ จะมีไส้กรอกลูกชิ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ของกินเล่นนะคะ มากับสาวสวยนะคะ ทุกคนวันนี้ เดี๋ยวน้องมนต์พาไปดูนะคะ
อายุโก
แล้วก็มีของถวายพระอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ภวะอภิวาทนาสีริสเน
ทุกคน
จังวุธาป
นี่นะคะ บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ ที่เป็นของท่าเรือท่าบ่งแดงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้องมนต์พาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้มีคนมาลอยกระทงเยอะมากเลยนะคะ
ทำบุญเสร็จแล้วก็รับพระสมเด็จจาก
เลยนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์จะมาซื้อปลานะคะ แล้วก็เอาไปปล่อยปลานะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเอาปลานะคะ นะคะ ก็จะมีปลาตัวเล็กๆนี้นะคะ ทุกคนเอาไว้บริการไปปล่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยปลานะคะ นี่นะคะ ไปกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปลอยข้างล่างนะคะ ซึ่งข้างล่างจะเป็นท่าเรือของท่าบกแดงนะคะ เดี๋ยวน้องมนพาลงไปนะคะ ทุกคนไปข้างล่างนู้นนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเราก็มาถึงที่ท่าเรือแล้วนะคะ ทุกคนเวลาลอยเขาก็จะมาลอยกันที่นี่นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีคนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ เดี๋ยวน้องมนพาลงไปลอยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปลอยกระทงกันนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยปลากับลอยกระทงนะคะ ทุกคน ปล่อยทุกข์ปล่อยสุขนะคะ ทุกคนปล่อย สิ่งที่ไม่ดีไปนะคะ ทุกคนเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยไปด้วยนะคะ เลยนะคะ ทุกคนเราก็จะปล่อยปลานะคะ เดี๋ยวน้องมนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ที่มาติดตามช่องของน้องมนต์นะคะ การงานวันลอยกระทงวันนี้นะคะ สนุกมากนะคะ ทุกคนเมื่อวานได้ไปลอยสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็ภูมิใจแล้วดีใจนะคะ ที่ได้ใส่ชุดไทยนะคะ ทุกคน ครั้งแรกที่น้องมนต์ใส่ชุดไทยนะคะ ก็จะดีใจมากเลยนะคะ ภูมิใจมากนะคะ อย่างน้อยมาก็ได้ใส่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ทุกคน ไปให้สุดแดนสยามหน้าช่องน้องมน Channel